อีกนิดลูกอีกนิดอีกนิดนึงอ่าเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนบล็อก
ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ
ค่ะค่ะค่ะ โอเคเว้ยทางนี้ติดเลทแล้วนะคะอ่ะเปลี่ยนบล็อกนะคะเปลี่ยนข้างนะคะพร้อมกันนะทุกคน หันข้างขวา เก้าสิบองศาสี่สิบห้าองศานะคะแล้วก็หันข้างซ้ายตามนะยืดแขนก่อนนะคะยืดให้ตึงยืดให้ตึงเหมือนมีคนดึงเรามีคนดึงเราก็ยืดมาอ่ะลงมาแตะบล็อกแตะบล็อก อ่ะเลื่อนไปนิดนึงข้างนี้เขย่งนะคะแล้วก็อ่ะขึ้นเลย นี่นะคะนับไป
อ่ะใครยังไม่เชื่อบ้างยกมือขึ้น
นับไป
ใครยังไม่เชื่อยกมือ
หนึ่งอืมสอง
อาคัส
สาม
ใช้ใช้คำว่าบล็อกออกมาเลยอันเนี้ยนำทางชี้นำเกินไป กับอะไรนะครับ
ผ้าไปไหน ไอ้ผ้าตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
โอเค ระวังนะเวลาเวลาเอาไปใช้ระวังอย่าให้ หลุดแตกออกมา เมื่อกี้บีมอยู่ไหน
ยังไม่เสร็จ
อ๋อบีมยังไม่เสร็จใช่ไหม ระวัง อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องเดิมที่เมื่อกี้หลุดออกมาแล้วแล้วเหวี่ยงแล้วหลุดไป แล้วแตกเนี่ย มันเป็นเรื่องของ awareness เรื่องเดิมที่ครูจะพูดย้ำอยู่ตลอดคือการ เราอินได้เราอินได้ด้วยความที่พยายามอยากจะให้คนดูรู้สึกเชื่อในสิ่งที่เราทำแต่อินจนแบบเคลี้ยงไปจนแบบ แตกเนี้ยอันเนี้ยนี่คือสิ่งที่ครูเคยพูดว่าเอามีดไปแล้วไปแทงคู่แล้วบอกว่าอินใน character อันนี้ไม่พอต้องระวังรู้ว่าทำอะไรอยู่ตลอดเวลา โอเค